เปิดมานี่ ไม่มานี่ นี่ มานี่ก่อน คอยอยู่เนี่ยเดี๋ยวพ่อไปเอาลูกบอลให้ ไม่ เล่นเปล่าเล่นเปล่า ฮะ เล่นเปล่า ไม่ นั่งลง คอย นี่อยู่นี่ มานี่นี่ วิ่งบนถนนเนี่ยแหละ ง่ายดิ เอ้า 1 2 3ไป กลับมา เร็วมาเร็ว มานี่ พออยู่นี่มาเร็วๆเข้า มาเร็วๆมาเร็วมามานี่ มาเร็วๆ มา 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 ไอ้นี่ มานี่เร็วๆ เป้ามาเร็วๆ มาพ่อนี่เร็ว มานี่ดิ จะเล่นไหมเนี่ย มานี่แน่ไม่มาเร็ว แน่มาเร็วๆ มานี่ มา ขอ ไม่โอเค ไป เราลากไป มาเร็ว มาเร็ว ฉีกมาเนี่ยเร็ว มา มา แน่ มานี่เร็ว มานี่ เร็ว มานี่ ขอ ไม่โอเค นี่อยู่นี่ <laughs> เดี๋ยวอยู่นี่ กลับมาเร็ว ออกไป เจอเปล่า หาเจอเปล่า หาเจอกลับมา เร็ว สวัสดีครับทุกคนอ้าวสัญญาณเป็นอะไรวะเนี่ย ซ้อมอะ ปล่อยเปอร์กับซานี่เล่นมั่ง มาแล้ว เปอร์มา เปอร์มาเร็วมานี่เร็ว มานี่ เออมานี่ เร็ว มานี่มาเร็วเร็ว มานี่ มา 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 ขอ โอเค หล่อนะเปอร์เนี่ย เดี๋ยวสิ 1 2 3ไป <laughs> เก่งจังเลยอะฮะ เป่าแหกปากจะเล่นมั่งสวัสดีครับโค้ชเจมส์สุดหล่อ Good morning ยามเช้า ว่า มาเอา มา มานี่ มาเร็วมาใกล้ๆเนี่ย มา ขอ โอเค นั่งลงนั่งนั่งก่อน <laughs> เร็วสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนโอเค อ้าว ไป เบรกเลยเบรกเลย สนุกเลยเปอร์ <laughs> ลูกชายแม่ลิต้าเขา <laughs> สุดหล่อสุดหล่อแม่ลิต้าเขา <laughs> วันนี้ไปทำงานไหมครับแม่นกแก้ว ฮะ มา ขอ ไม่ ขอ ไป เอาเข้าป่าไปแล้ว เข้าป่าไปแล้วเข้าป่าไปแล้ว เดี๋ยวเก็บให้ ไป ไอ้เป้า หนีแล้วหนีแล้ว มาเนี่ยเรา อุ้ย พอยัง มาเนี่ยเรา ไม่ อุ้ยรถมา หยุดเหรอพักผ่อนพักผ่อน โอเค ไป มาแล้ว วิ่งให้ตายไปเลย มีหลบข้างเลย สวัสดีครับแม่กีตาร์ใช่ไหมครับ KWE มาเนี่ยเร็ว ฮะ มาเนี่ยเรา มาแล้วเร็ว ขอไม่ มานี่ มา เร็วเร็ว โอเค เหนื่อยยัง เอาไป มาแล้ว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  แม่แบะ แม่แบะ อะไรนะ สวัสดีครับแม่แพรวฟอร์ทูน แม่แบะลูกลูก เข้ามาให้กำลังใจเหรอ ขอตัวทำงานบ้านก่อนโอเคครับไม่รู้เรื่องครับแม่อาจิมา เฮ้ยเร็ว พ่อยังไม่เหนื่อยเลยเอ็งเหนื่อยได้ไงวะ เป้ <laughs> ไม่ไหวแล้วพ่อ เป้บอกไม่ไหวแล้วพ่อ เป่าโวยวายแม่เป่าโวยวาย เปอร์ คูเปอร์ <coughs> ก่อนเราวิ่งเล่นในบ้านแหละ ก่อนที่จะมาวิ่งข้างนอกนี่เราวิ่งในบ้านก่อนนะ เปอร์ กระดึบกระดึบกระดึบ <laughs> เปอร์ เดี๋ยวค่อยเล่นเปาอ่ะ เล่นตอนเย็นเลยซ้อม <laughs> ไม่มาหรอกพ่อเหนื่อยจะตาย <laughs> มาพ่อก็ปาให้ผมวิ่ง นะ คูเปอร์ โอ้ยมึนหัว60ตัวติดภายในอาทิตย์ <laughs> รู้เรื่อง นี่พ่ออยู่นี่นี่ เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวไง มานี่เด้ เร็ว คูเปอร์ งับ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  ตะเมืองตะเมือง อากาศดีครับเช้าเช้า สดชื่นมากเลยแม่ แย่งคูเปอร์ หามามั่งลูกเบสบอลน่ะ มา ไม่ขอ โอ้โหวิ่งยับเยิน มาเนี่ย ไป ลอกหนังจะออกมาหมดแล้วนะ เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อน เดี๋ยวพ่อเอาไปปลาอีก <laughs> มานี่แล้ว โอ้ยยุงมันเยอะจังวะ เช้าแล้วเนี่ย เอามานี่ดิ เร็ว มาพ่อนี่มาเร็ว เปอมานี่มาเร็ว โอ้ยเหนื่อยจะตายแล้วพ่อลงมาวิ่งอย่างหนูดิ <laughs> หนีก่อนหนีก่อน เปอพ่ออยู่นี่ คูเปอร์ นั่ง ขอ โอเค น้ำลายเต็มเลยอ่ะ เนี่ย นั่ง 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 นั่งลงนั่งก่อนนั่งก่อน ไป โอ้ย พอยังเนี่ยได้เข้าบ้านสานี่ออกมามั่ง9 โมงพ่อทำงานแล้วนะ คูเปอร์สุดหล่อ ไอ้เป้า เห่าทำไมล่ะลูก ตอนแรกเราจะพาไปวิ่งจักรยานเนี่ยกลัวกลับมาไม่ทัน เอ้ย <laughs> เหนื่อย มากลับบ้าน เอาซานี่มามั่งเดี๋ยวพ่อไปทำงาน สวัสดีครับแม่ตุ๊ก จิราพรใช่ไหมครับ อีกรอบนึงมา ขอ ไม่ อ่ะ อีกรอบนะ ไป สวัสดีครับแม่ลิต้า <laughs> อยู่บนบ้านอ่ะ แม่บอกอยู่ไหนอ่ะ เอาเข้าไปเอาเลย ในห้องอ่ะ พอยัง ลูกบอลขยันวิ่งแม่ลิต้าอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวต้องถามแม่น้องแม่น้องเก็บไปไหนไม่รู้ ซื้อเป็นแบบนี้มันก็ได้แม่เนี่ยแบบนี้มันจะดีกว่า กัดแล้วมันจะไม่พัง ดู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 เหมือน ดูดูดู แล้วไม่หูเราตั้งอย่างเงี้ยฮะ เราเป็นค้างคาวเหรอคูเปอร์ ไป พอยัง7:30แล้ว ฮะ เอาปล่อยซันนี่มั่ง มานี่สิ น้องจะหนีพ่อไปไหนอะ มาเร็ว มา โอเครู้เรื่อง ไป เอาลูกบอลไว้นี่แหละเดี๋ยวซานี่มาเล่นมั่ง